ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
บนล่างทุกคนงวดนี้เราทำสำเร็จแล้วบนล่าง เลขสูตรเข้า 90 นะคะเลขสูตรเราเข้า 90 นะ
ยินดี
เลขสูตรเราเข้า 90 แล้วก็ อะไรนะ
เลขทูบ
เลขทูป
เข้าหมดเลยบนล่างเลย
เข้าหมดเลย งวดนี้เราเข้าหมดเลย
ขนลุก
ทุกคนขา มือสั่นมากเลย2ตัวล่างออก 90 นะคะ เลขทูป817 นะคะ
โอ้รถ ขนลุกนี่ขนลุกขนลุกขนลุก
นี่จะแบบ
500
อีหลีบอก
เออ ซื้อเลขทูบมัก
หมูกระทะเลย โอเคทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่า ปลาไหล100ตัวเดี๋ยวเราจะปล่อยกันช่วงเย็นนะคะยังคงปล่อยเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนค่ะคนดูเท่าไหร่
คนดู831คน
คนดู830คนคนดู800กว่าคนนะคะปลาไหล100ตัวยังคงปล่อยเหมือนเดิมเพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันพระเป็นวันดีเป็นวันของการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ อย่างที่ไอติมบอกไปเลขจะเข้าหรือเลขจะหลุดก็ตามปลาไหลเราจะปล่อย ปลาไหลเราจะทำบุญนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีของเราเพราะฉะนั้นคืออาจารย์ไอติมเองไม่ได้ไปนอนเล่นเกลือกกลิ้งกับปลาไหลแล้วแต่เราจะปล่อยปลาไหลคืนสู่ธรรมชาติปลาไหลหน้าเขียงเพราะว่าสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว100ตัวเดี๋ยวจะขอตัวไปเตรียมตัวในการที่เราจะไปสร้างบารมีด้วยกันตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับการปล่อยปลาไหลขอแสดงความยินดีกับทุกคน
สวัสดี
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกบนและล่าง 90 และ 81 นะคะ2ตัวท้ายรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง 90 นะคะวันนี้งวดนี้เราเข้าบนเข้าล่างเลย ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและตามกันต่อในงวดถัดไป สวัสดีค่ะ
<laughs> เสียงรถอีแตนผ่านพอดี ดนตรีซาวมาเองเสียงรถอีแตน ดนตรีซาวมาให้ละ กดไลค์ปุ๊บดนตรีรถอีแตนผ่านเลย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะจุดธูปเลขลาวกันต่อ
เออ
คนเข้ามาดูยัง
เริ่มละเริ่มละ
โอเคสวัสดีนะคะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะอย่างที่ไอติมบอกไปนะคะว่าถ้าเลขเข้าหรือเลขไม่เข้าเราจะมีการปล่อยปลาไหลเพราะว่าเราได้ลั่นสัจจะวาจาไว้กับปู่กับย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์แล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดป่าคลอง 11คุณผู้ชมนะคะกำลังจัดเตรียมในส่วนของบายศรีแล้วก็ คลองด้านนี้นะคะอวยมาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะอวยกล้องมาด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะปลา
อืม
หน้าเขียงมาแล้วเรียบร้อย
อ่า
นะคะเตรียมเรียบร้อยนะคะนอกเหนือจากปลาไหลแล้วมันจะมีปลาช่อนปลาดุกด้วย แต่บนล่างขนาดนี้เราจะต้องสาธุการถวายแด่องค์พญานาคราชนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ท่านได้รับรู้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวถวายบายศรีสักนิดหนึ่ง
อืม
สวัสดีค่ะ
เออ
คุณคอปเตอร์ถูกเท่าไหร่นะ
ถูก500
ฮะ แสดงซื้อ817ออก814เนาะ เออ <laughs> คือสองตัวไม่ซื้อค่ะมัน
โลภไง
สอง
ได้น้อยซื้อสามตัว
สองตัวหวังรวยเลย
หกกับหวังรวยสามบ้าน
คนดูเท่าไหร่แล้วทุกคน
คนดู400กว่าคนดูค่ะ
คนดู400กว่านะคะใครอยากจะตามเลขธูปลาวพัฒนาต่อบ้าง คอมเมนต์มาเลยนะคะคอมเมนต์มาเลยนะคะเดี๋ยวงวดวันที่เท่าไหร่นะวันที่16 เมษายนเนาะ
ใช่ค่ะ
16 เมษายนนี้สำหรับรัฐบาลไทยคุณผู้ชมค่ะ เจอกันที่รายการหวยกระแสเช่นเคยนะคะ
ได้90ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ได้ทั้ง
ยินดีด้วยนะฮะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยกับทุกคน
ได้ทั้ง 90ได้ทั้ง81
โอ้เก่งมากเลยนะคะ
เออ
ตบมือ
<laughs>
ขนาดแอดมินยังได้แค่81เลย
เออ
คอปเตอร์บางไฟด้วย บางไฟ
งวดนี้ปังมากแต่อันเยอะมาก
มันอันทุกงวดค่ะคุณผู้ชมนะคะแบบเล็กไข่มันอันทุกงวด
มันอันทุกงวด
ไม่ต้องตกใจ
สวัสดีคุณพี่นันทาพยากรณ์ด้วยนะคะพี่นันของเราบอกว่าดีใจด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณพี่นันหรือยังพาไปไหว้
พี่นาน
เออ
ที่พม่านะคะศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆบอกเลย
อ่า มาบนมาล่าง
นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งปู่ทั้งย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศพม่าผนึกกำลังกันเยอะมากนะคะ มาบนมาล้างเลยงวดนี้
อาจารย์รอดจากปลาไหลแล้ว
รอดจากปลาไหลแต่เราก็ยังคงปล่อยปลาไหลเหมือนเดิมเพราะวันนี้วันดี
เออ
นะคะโดนแดดไปแล้วร้อนเหรอ ไปพม่าก็อย่างนี้
เออเหงื่อแตกมาก
แต่เจอผู้ชายพม่าคนนึงร้อนหรอ
เออ
วี
คุยนะ
แต่กูคุยดิ
เออ
กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เออ
ใครกดไลค์กดแชร์นะฮะ
ขอให้รวย
16นี้แตก3ตัวแน่นอน
เออ
นะฮะ
เตรียมรับความปัง
นี่ ได้รับความปังขณะนี้ตอนนี้เรายังได้บนได้ล่างเนาะ
ใช่ใช่คอปเตอร์งวดหน้าเราจะไม่พลาดนะบนล่างเราต้องเป็นของเรา
งวดละ บนล่างแตก 3ตัวต้องเป็นของแอดมินบ้างนะฮะ
เออ ใช่
ได้กันคนละ40-50 บาท
<laughs> เมื่อกี้บอก500
ก็ตัวไปงั้นแหละ จริงๆถูก50
เออ อดดูปลาไหลทุกคนไม่ได้อดดูปลาไหลนะคะเพราะว่าเราจะปล่อยปลาไหล
รอดูสักครู่ครับเราได้เจอกับปลาไหลแน่นอนทั้งปลาไหลทั้งปลาช่อนทั้งปลาดุก
เออ เออ นี่นะคะ ทุกคนรอดูว่า3ตัวลาวพัฒนาวันนี้จะเป็นเลขอะไร นะ อ่ะแอดไอติมเตรียม เหงื่อแตกมาก
ไปเดี๋ยวไปปล่อยปลาไหลกันก่อน ปล่อยปลาไหลถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ระวังรถหน่อยนะคะอาจารย์ มันจะตั้มเรานะ
เดินได้สวยไหม
เรียวไทม์มาก
จริงๆเลขมันเข้าไง
เออ
เลขมันเข้าไง
เดินยังไงก็สับ
เป็นไงล่ะคะ ไหนเข้ามาไหน
เอออยู่ข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวมาฟังไปฝากตรงนี้ก่อน
เออ
เออ
ทุกคนค่ะอนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะคะมีหลายๆคนร่วม โอนปัจจัยในส่วนของการปล่อยปลามานะคะ อันนี้คือพ่อค้าปล่อย
อ่ะพ่อค้า
ปลาก็คือเหมามาทั้งแผงเลย
เออ
ไม่มีตัวไหนตกหล่นนะคะนอกจากพ่อค้าจะลอยไปทำอาหารเอง ไม่มีนะคะเอามาหมดเลย
<laughs> ไม่มีนะคะไม่มีโอเคโอเค
นะคะ
นี่เรียกทำสุดๆปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะเอามาให้หมด
ตรงหน้าเขียงเอามาหมดเลย นับดีหรือยังถึง100 ตัวหรือยัง
ฮะ
100 ตัวปลาไหล100 ตัว
เออ
ปลาไหล100 ตัวแล้ว
ปลาไหล100 ตัว
โอเค
<laughs> นะคะ
ระวังโอ้ย
อาจารย์ก็จะมาหาตลอด <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่จะมาทำโทษเดี๋ยวเราลงมานี้ลงมานี้เอาลงมานี้
นี่
เอาปลาไหลก่อนเนาะ
อ่า
อุ้ยอย่านะปลาไหลอยู่นี่
เออเอา
ดอกคำดอกคูณให้คำให้คูณเด้
ให้คำให้ค
อุ
ณ
ให้คำให้คูณทุกคนนะคะ โอเค
โอเคนะครับผม แชร์ออกไปหน่อย
ให้คำให้คูณ
โอ๊ย
ขอให้หมดทุกข์หมดโศกเด้อไอติมเด้อนะคะหลุดพ้นจากปลาไหลไฟฟ้ายา
อันนี้ปลาไหล
กูรอดนะคะไม่อย่าขอบคุณอย่าฉันกลัวว่า
ปลาตื่นกระตือน
กูรอด นะคะ ไปก่อนเนาะเอาปลาไหลก่อนเนาะ
ใช่
โอเคให้ทุกอย่างไหลลื่นราบรื่นนะคะ
โอเค ไปแล้ว อ้าวคือมาเปิดฝาออกล่ะ เอาเนี่ยไปแล้วไปแล้ว สาธุเฮ็ดเอียงไก่ไหลลื่น สุขโซน
เราคิดสภาพมาทั้งหมดเนี่ย อะไร อันนี้ปลาช่อนปลาดุกนะคะทุกคน
เออ
ได้นะคะมันอยู่ธรรมชาติ หลุดพ้นรอดพ้นจาก การฆ่า นะคะ
อู้ไปแล้วไปแล้ว
เฮงๆปังๆ
ไปลอยไปแล้ว
นี่ เป็นไงบ้างคอปเตอร์
สาธุค่ะอาจารย์ตีมสาธุสาธุด้วยกันนะครับผมพุ่นอู้พุ่นแล้วน้องกำลังไปแล้วพุ่น
ไปเด้องวดหน้า
สวยงาม
ไป
แล้วก็มุดดินลง
อย่า อ่ะใครที่รอเลขธูปลาวพัฒนาวันนี้เพราะว่าอุ้ยวันนี้หวยใหญ่หมดเลยเนาะ หวยใหญ่หมดเลยนะคะทั้งไทย
สาธุค่ะ
ทั้งลาวนะคะเดี๋ยวลูกทูบลาวเดี๋ยวไปส่องดูนะคะ
มา ไม่ใช่รถจะมาตั้มเรานะ ดูดีๆนะ มองซ้ายมองขวานะ